สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ นี่ปลาทูของเด็กๆ แล้วก็ข้าว นี่ นี่ค่ะ แกะให้เลยเราจะไม่ให้ติดก้างนะคะ เพราะว่า นึกถึงเราเราเป็นคนน่ะ เรายังไม่กินก้างเลย บอกว่าแมวให้ก้างให้อะไรให้กินไม่ค่ะเอ็มไม่ให้ค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเกิดปัญหาอะไรแล้วเราต้องรักษาเขาแพงไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราแกะให้เขาเลยค่ะ แกะเนื้อเอาแต่เนื้ออย่างเดียวนะคะ นี่เด็กๆได้กินตอนมื้อเช้า นี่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  แกะให้เขาเรียบร้อยเลย เราเลี้ยงเขาเราต้องเลี้ยงเขาให้ดี เขาจะเป็นแมวจรที่เขาเคยผ่านการกิน ข้าวกินอะไรมา แต่ไม่ให้กินค่ะมาอยู่ที่นี่ไม่ให้กินค่ะเพื่อนๆดู นี่ นี่ นี่แน่นี่แน่ใส่ลงไป ก็ขยับ ไม่ให้มีก้างค่ะมีก้างไม่ได้เพราะว่าตัวเล็กๆด้วยอันตราย อืม ร้อยค่ะ อืมของอร่อยของเด็กๆ